เผยดีไซน์ iPhone 13 Pro รุ่นพิเศษ ดีไซน์สุดหรูจาก Caviar เปิดให้พรีออเดอร์แล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ ล่าสุดนะคะแบรนด์ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์เสริมสุดหรูจากรัสเซียหรือ Caviar ค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยโฉมคอนเซปต์ดีไซน์ iPhone 13 Pro ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษที่มีวัสดุตัวเครื่องเป็นไทเทเนียม เกรดเดียวกับที่ใช้ในยานอวกาศ พร้อมดีไซน์แบบระบบสุริยะจักรวาลในชื่อว่า Parade of the Planets โดยสำหรับตัวเครื่อง iPhone สุดหรูในครั้งนี้นะคะ จะมีให้เลือก 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ ซึ่งมีการประดับตกแต่งที่แตกต่างกัน โดยเริ่มต้นที่ Parade of the Planets Golden โดยจะเป็นการดีไซน์ออกแบบคือกลุ่มของดาวทั้ง 6 ดวงบนระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ซึ่งเริ่มจากดาวพุธไปจนถึงดาวเสาร์และจะมีแกนกลางที่ถูกดีไซน์เป็นนาฬิกาทรายค่ะ โดยจะจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ 14,290 ดอลลาร์ หรือประมาณ 450,000 บาท โดยจะมีเพียง 8 เครื่องเท่านั้น ส่วนการดีไซน์แบบที่ 2 ค่ะ คือ Moon and Sun โดยสำหรับในรุ่นนี้นะคะ จะเปลี่ยนดีไซน์จากดวงดาวเคราะห์ทั้ง 6 ดวง เป็นพระจันทร์และพระอาทิตย์ค่ะ ที่แสดงถึงความสมดุลของจักรวาล โดยตัวเครื่องนะคะจะเคลือบด้วยทองคำชั้นดี และจำกัดการจำหน่ายเพียง 99 เครื่องในโลกเท่านั้น โดยราคาวางจำหน่ายของรุ่นนี้นะคะ จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 7,030 ดอลลาร์ หรือประมาณ 223,000 บาท โดยสำหรับในรุ่นสุดท้ายนะคะ มีชื่อว่า Starfall ค่ะ ซึ่งสำหรับในรุ่นนี้นะคะ ยังคงดีไซน์แบบระบบสุริยะจักรวาล ที่มีศูนย์กลางเป็นดวงอาทิตย์ พร้อมมีลูกเล่นพิเศษนะคะ ซึ่งเมื่อทำการเขย่าตัวเครื่อง จะมีประกายระยิบระยับจากผงทองคำที่ถูกบรรจุอยู่ภายในค่ะ ซึ่งเปิดจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ 6,950 ดอลลาร์ หรือประมาณ 220,000 บาท และจำกัดจำนวนเพียง 99 เครื่องทั่วโลกเท่านั้นค่ะ โดยสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์ caviar.global ทั้งนี้คาดการณ์ว่าตัวเครื่อง iPhone 13 นะคะ จะมีดีไซน์และลักษณะที่ไม่แตกต่างจากเดิมค่ะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ